ไม่ใช่เอานกหวีดเอาธงชาติเข้ามาบ้าหรือเปล่า
เข้าใจคำว่าวงเล็บ
คุณจะบ้าหรือเปล่าคุณปักธงชัย
วงเล็บเจ็ดเนื้อหาไหม
ฮะ ไอ้คุณช้างสามเสียนบอกคุณจะบ้าหรือเปล่า โถ่เอ้ยงั้นเขาจะขอรูปคนทำไมล่ะโปรไฟล์อ่ะ เอาตามนั้นนะ
คลิปน่ะเนื้อหาที่ใช้ธรรมดา
ผมตอบคุณแน่วันอาทิตย์เนี่ย
เนื้อหาที่ลึกๆเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน
ผมตอบคุณแน่ คุณต้องคุยกับผม
เนื้อหาเกี่ยวกับ อีเมล
คุณจะเอาอนาคตคุณทั้งครอบครัวคุณลูกหลานคุณหรือจะเอาแต่ตัวคุณกันแน่
เนื้อหาเกี่ยวกับธนาคาร เนื้อหาเกี่ยวกับ
ฮะ
True Wallet
สวัสดีคุณรถถังนะครับ
เนื้อหาเกี่ยวกับการ
พาขึ้นวะเฮ้ย
เนื้อหาเกี่ยวกับ sub profile เนื้อหาเกี่ยวกับ Trust Wallet
ก็บอกว่าเงินภาษีเงินภาษีเงินเดือนคุณก็เงินภาษีแค่นี้คุณไม่เข้าใจเหรอ
เนื้อหาเพื่อนามภาพรวม
ทำไมอ่ะคุณต้องเอาทิฐิคุณมากบคนอื่นเหรอ
เนื้อหาเรื่องความละเอียด เนื้อหาโอ้สารพัดเนื้อหา
ฮะ มีเงินเดือนมียศมีตำแหน่งแล้วเป็นไงอ่ะ
ความละเอียดอ่อนอุทิศตัวเองไม่ได้อุทิศตัวเองไม่ได้
คุณเอามาข่มคนอื่นเหรอ ฮะ โธ่ โมโหเว้ย
ไม่ใช่คิดอะไรไม่ออกโยนไปหา TikTok
เพี้ยนเนาะ
ไม่มีผู้ติดตามโยนไปหา TikTok
เขาสร้างตัวสร้างตนกัน